เจ็ดโมงสี่สิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับยังอยู่กับเรื่องโควิดแต่จะเป็นเรื่องที่ชีวิตมันต้องเริ่มต้นเมื่อเริ่มมีการผ่อนคลายวันพุธที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนะครับจุดใหญ่ๆจะเป็นเรื่องการห้ามเดินทาง ก่อนหน้า
อืม
ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มก็สามารถจะเริ่มเดินทางเอาเท่าที่จำเป็น รถเมล์ไม่ใช่รถเมล์รถบขสเครื่องบิน
บขส ค่ะ
นะครับอันนี้ยกเป็นตัวอย่างรวมถึงห้างศูนย์การค้า อื่นๆมันจะขยับเขยื้อนตามมาแต่จุดสำคัญที่มีการพูดถึงกันก็คือเรื่อง การตรวจ เอ ที เค หรือการรับวัคซีนครบโดสเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
สนามบินทบทวนกับผู้ชมนะครับว่ากรณีของสนามบิน ดูเหมือนจะมีหลักเกณฑ์ออกมาแล้วใช่ไหมน้องไบร์ทว่า จะต้องดำเนินการตามที่จังหวัดปลายทางเนี่ยแจ้งเอาไว้น้องไบร์ท
ใช่อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะคุณผู้ชมจะเดินทางก็ต้องดูจังหวัดปลายทางด้วยนะคะส่วนตัวเครื่องบินเองเนี่ยเขาก็จะมีการจำกัดจำนวนผู้โดยสารบนเที่ยวบินไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้าค่ะ
อ่า
ไม่อนุญาตให้กินอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ่าอันนี้ก็เน้นย้ำกับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเรื่องการบินซึ่งก็เริ่มจะกลับมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกกับท่านผู้ชมไปเมื่อวาน ดูเหมือนจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมานะครับว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยบอกว่าขณะนี้ การบินพลเรือนแห่งประเทศไทยออกประกาศเรื่องแนวปฏิบัติแล้วนะครับท่านผู้ชมครับออกมาสิบสี่ข้อ มีผลบังคับใช้เนี่ยสิบ หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไป ประกาศนี้จะมีผลให้เที่ยวบินกลับมาดำเนินการเที่ยวบินในประเทศกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าสิบสี่ข้อนั้นมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปถามมาดู
อืม
เบื้องต้นหลายจังหวัดก็ใช้วิธีการเรื่องหนึ่ง วัคซีนครบสองโดสถูกไหม
ค่ะ
สอง เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์
ค่ะ
เจ็ดวันไม่เกิน
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่บางจังหวัดยังไงก็ไม่ยอม
คือถึงจะมีทั้งสองอย่างนั้นก็ยังต้องกักตัวนะคะ
นี่เมื่อวานนี้ความจริงในข่าวเรื่องนี้ในเรื่องเล่าสาธิตผมกับน้องไบร์ทไม่กล้าอ่านออกไปนะ เขามีการไล่สนามบินโน้นสนามบินนี้เตรียมมาตรการอะไรยังไงซึ่งมีความแตกต่างกันแต่ข่าวเมื่อวาน
ค่ะ เนี่ย
สุวรรณภูมิ น้องไบรท์ สุวรรณภูมิเนี่ย ยังไม่มีมายังไม่พบมาตรการเห็นไหม
เนี่ยอันอันล่างสุดอะค่ะที่โลโก้รายการบังอยู่อะค่ะ
อ่านั่นแหละฮะ
นี่ดอนเมืองสุวรรณภูมิเลยนราธิวาสแล้วก็อู่ตะเภา
อันนี้ของเมื่อวาน
ไม่พบมาตรการ
วันนี้เดี๋ยวต้องมีมาตรการยังไงก็ต้องมีน้องไบรท์
ค่ะ เพราะอย่างพิษณุโลกกับชุมพรนี่เขากักตัวทุกกรณีนะคะ
นี่ เห็นไหม นี่เป็นข้อมูลที่ทำให้เห็น บางกอกแอร์เวย์ประกาศขึ้นบินหนึ่งกันยายนนี้ทันทีนะครับในห้าเส้นทางบิน ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสมุย กรุงเทพเชียงใหม่ แล้วก็ยังมีกรุงเทพภูเก็ต มีกรุงเทพลำปาง แล้วก็มีกรุงเทพสุโขทัยนี่บางกอกแอร์เวย์ แอร์เอเชีย จะกลับมาเปิดเส้นทางบินตั้งแต่สามกันยายนนี้
ก็จะเป็น สิบเอ็ด เส้นทางบินตรงจากดอนเมืองมีไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตหาดใหญ่นครศรีนราธิวาสขอนแก่นอุดรอุบลนครพนมแล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะ
นี่ฮะ